ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนขณะนี้มีรายงานว่าพบใน 50 ประเทศและดินแดนทั่วโลกแล้วนะคะโดยเฉพาะที่สหราชอาณาจักรจากตอนแรกมีรายงานว่าคนติดเชื้อก็ประมาณหลัก 10 คนขณะนี้เพิ่มเป็นหลักร้อยในเวลาอันรวดเร็วค่ะช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์เข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะดูแล้วก็น่าจะบอกได้หรือยังคะว่าการแพร่พันธุ์ของสายพันธุ์โอมิครอนนี่น่าจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
มีแนวโน้มสูงนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางผู้เชี่ยวชาญของสหราชอาณาจักรเองก็ให้ความคิดเห็นเหมือนกันว่าจริงๆเชื้อสายพันธุ์นี้น่าจะแพร่ได้เร็วกว่าเดลต้าด้วยซ้ำไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอการเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงลึกกันไปสักหน่อยหนึ่งนะครับประมาณ 2-3 สัปดาห์น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับหลังจากทั่วโลกรู้จักเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนอย่างเป็นทางการแต่ข้อมูลหลายอย่างยังคงเป็นปริศนาครับอย่างหนึ่งในประเทศที่กำลังพบการระบาดก็คือสหราชอาณาจักรเริ่มพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่มีประวัติเคยเดินทางไปต่างประเทศรวมอยู่ด้วยหลายคนทีเดียวนะครับเรื่องนี้ก็เลยนำไปสู่ข้อสรุปว่าขณะนี้ได้เกิดการระบาดของสายพันธุ์ดังกล่าวในหลายพื้นที่ทั่วสหราชอาณาจักรแล้วครับ
As a result of this new data and the greater spread of Omicron across the globe, from 4 a.m. tomorrow, anyone travelling to the UK from countries that are not on the red list must also show proof of a negative PCR or lateral flow test. This applies to any vaccinated travellers, so whether you're vaccinated or unvaccinated, and anyone aged 12 and above. Thank you.
รัฐมนตรีสาธารณสุขแห่งสหราชอาณาจักรแถลงมาตรการควบคุมโควิด -19 เพิ่มเติมเพื่อยับยั้งการระบาดของเชื้อสายพันธุ์โอมิครอน หลังจากโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ระบาดเป็นวงกว้างภายในชุมชนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในสหราชอาณาจักรทำสถิติเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเป็น 336 คนเมื่อวานนี้ อังกฤษพบมากที่สุด 261 คนรองลงมาคือสกอตแลนด์ 71 คน ตามมาด้วยเวลส์ 4 คน ขณะที่ไอร์แลนด์เหนือยังไม่พบผู้ติดเชื้อ ส่วนเชื้อสายพันธุ์นี้จะทำให้อาการรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ และส่งผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีนอย่างไร ยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน หน่วยงานด้านสาธารณสุขแห่งสหราชอาณาจักรประเมินความเสี่ยงของเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา พบว่าคุณสมบัติของเชื้อไวรัสในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อตามธรรมชาติและการฉีดวัคซีนอยู่ในระดับสีแดง ส่วนความสามารถในการแพร่กระจายของเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนน่าจะแพร่กระจายได้ใกล้เคียงกับสายพันธุ์เดลต้า ขณะที่ความรุนแรงของอาการผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนยังไม่มีการประเมินเนื่องจากข้อมูลยังไม่เพียงพอ สหราชอาณาจักรจึงเริ่มเดินเครื่องยกระดับมาตรการสวมหน้ากากอนามัยและฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันอย่างจริงจัง ประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางไปเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้น เนื่องจากกังวลเกี่ยวกับโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่
I think it's important that everybody tries to get it as quickly as possible, and I think they need to get their COVID booster as quickly as possible with the new strain that's come out as well.
Nobody is confident. Nobody is confident because we don't know after Omicron what's going to come next.
ขณะที่ข้อมูลจากสถาบันโรคติดต่อแห่งชาติแอฟริกาใต้ แสดงให้เห็นว่าเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนระบาดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นจากความชันของกราฟ ส่วนผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัวในห้อง ICU และผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ยังคงมีน้อยกว่าช่วงที่สายพันธุ์เดลต้าระบาด ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาย้ำว่า ข้อมูลจากการเก็บรวบรวมของสถาบันโรคติดต่อแห่งชาติแอฟริกาใต้ยังมีไม่มากพอ
อันนั้นก็คือหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของอายุที่ค่อนข้างแตกต่างในบริบทของการระบาดที่เราจับข้อมูลมา 2ผมคิดว่าเรื่องของการระบาดของเดลต้าที่เพิ่งจบไปหมาดๆภูมิคุ้มกันที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะมีมากเพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่ง T cell response เนี่ยซึ่งจะมีบทบาทสำคัญมากกับการที่จะไปทำให้อาการของโรคเนี่ยไม่รุนแรง
แม้ว่าข้อมูลจากแอฟริกาใต้อาจทำให้หลายคนคลายความกังวลใจ แต่การปฏิบัติตามมาตรการด้านสุขอนามัยอย่างเคร่งครัด ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากในการรับมือกับโควิด -19 ทุกสายพันธุ์ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ผมพูดคุยกับคุณปานราวีรุ่งสกุลโรจน์เป็นนักศึกษาไทยในสหราชอาณาจักรนะครับ คุณปานราวีก็อธิบายถึงมาตรการในการรับมือของรัฐบาลสหราชอาณาจักรเพิ่มเติมด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลยังปรับเปลี่ยนมาตรการการฉีดวัคซีน booster ซึ่งจากเดิมมีระยะห่างการฉีดวัคซีนจากเข็มที่ 2 ประมาณ 6 เดือนนะคะ ตอนนี้ก็ปรับลดลงมาแล้วเหลือ 3 เดือนเท่านั้น และอีกหนึ่งมาตรการสำคัญก็คือการสกัดกั้นนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากประเทศเสี่ยงนะคะ ไม่ให้เดินทางเข้าสหราชอาณาจักรค่ะ และสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากประเทศอื่นๆนั้นเองจำเป็นจะต้องมีผลตรวจที่เป็นลบ ไม่ว่าจะเป็นผลตรวจจาก Antigen Test Kit หรือว่า PCR นะคะ ภายใน 48 ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้าสหราชอาณาจักรค่ะ
คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับจากที่คุณปานราวีอธิบายไปการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น และเครื่องมือสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้มากที่สุด เหล่านี้ล้วนเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับเชื้อสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ตอนนี้คำถามสำคัญอาจจะอยู่ที่ว่าแล้วโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนมีความเป็นไปได้ที่จะแพร่เชื้อทางอากาศด้วยไหมคะคุณพงศธรคะ
ผู้เชี่ยวชาญก็มองว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับ เป็นกรณีที่เกิดขึ้นในฮ่องกง เดี๋ยวชวนคุณณัฐฐาคุณผู้ชมมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ กรณีนี้ถูกพูดถึงอย่างมากครับในฮ่องกง เขาไปพบผู้ติดเชื้อ 2 คนไม่เคยมีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกันเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ห้องตรงกันข้ามกันระหว่างการกักตัว เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ดร.อนันต์อธิบายไว้ครับ
แต่ประเด็นเรื่องของ airborne เนี่ยมันคือปริมาณของ inoculum หรือปริมาณไวรัสที่เรารับเข้าสู่ร่างกายแล้วเรามีอาการติดเชื้อ ตัวโอมิครอนเนี่ย sensitive มากก็คืออาจจะ airborne มาเพียงแค่10หรือ5แต่ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราจับเขาไม่ได้เนี่ยก็จะเกิดการติดเชื้อได้
กรณีการติดเชื้อที่ฮ่องกงนี่เป็นหนึ่งในเครื่องพิสูจน์สำคัญนะครับว่าการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณณัฐาครับยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะในไทยในต่างประเทศบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการปฏิบัติตามมาตรการด้านสุขอนามัยยังสามารถป้องกันได้เสมอนะครับ
ค่ะก็คือสวมหน้ากากอนามัยและรักษาระยะห่างพร้อมกับล้างมือด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ